กรุณากดติดตามและกดถูกใจกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู รายงาน ต่างๆเกี่ยวกับเซ็ตกันนะครับ ซึ่ง มี แนวโน้มที่จะ sideway down ลงนะครับ เรามาดูกราฟกันเลยนะครับ กราฟก็จะ sideway down ลงนะครับ จาก เส้น ที่เห็นเส้นลายๆ นะครับ ก็จะลงมาที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ กว่านะครับ โดยอ้างอิงจาก เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ แล้วก็ volume ต่างๆนะครับ อันนี้คือเราดูเซตอยู่นะครับ เราดูเซตอยู่นะ ท่านก็จะเห็นว่าเส้นต่างๆนั้น ทาง indicator นั้นสูญเสียนะครับ ก็คือมี อาร์ เอส ไอ นั้น ลงต่ำมากนะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้น ก็ลงต่ำเช่นกัน เช่นเดียวกันกับ เอ ดี เอ็กซ์ นะครับ ที่ มี ดี เอ บวก ดี เอ ลบนั้นขึ้นสูงทีเดียว นะครับ ก็ถ้าเป็น indicator ทั่วไปก็ถือว่า เป็นการสูญเสีย ของ ของ indicator นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ระวังให้มากนะครับ นะครับ ทีนี้ก็มาดูที่ เซตนะครับว่า มีแนวโน้ม sideway down ลงเรื่อยๆนะครับ เพราะเนื่องจาก มีการเรียงตัวของเส้น อี เอ็ม เอ วี นี่ก็เรียงตัวจาก น้อยลงมาหามาก เอาจากมากลงมาหาน้อยนะครับ ขออภัยนะครับ คือเส้น จะเป็น เจ็ดสิบห้า เส้น จาก เจ็ดสิบห้า ลงมาถึงเส้น ห้า นี่นะ ก็จะ เรียงกลับหัวนะครับ คือถ้าเส้น วิธีการดูว่าจะขึ้นหรือลงของแต่ละหุ้นนะครับ ของแต่ละเซตนั้น คือถ้าเส้นมันเรียงตัวจาก มากลงมาหาน้อยนั่นหมายความว่าเป็น sideway down ถ้าเซตเรียงตัวจาก น้อยขึ้นไปหามาก นั่นคือเป็น sideway up นะครับ แล้วก็ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันกระจุกกระจุกตัวกันก็จะเป็น sideway ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็จะมาดู มูลค่าต่างๆนะครับ แนวโน้มของตลาดนะครับ จากของ ดาวโจนส์นั้นก็ เมื่อคืนนี้บวกมา ห้าสิบสองจุดสามหนึ่ง จุดนะฮะ NASDAQ ก็บวก สามสิบเก้า เอส แอนด์ พี บวก เก้า นะครับ แล้วก็ มีแนวโน้มที่ดีนะครับ ดูโดยโดยรวมของราคาน้ำมันก็ขึ้นนะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ทั้ง ดับเบิลยู ที ไอ แล้วก็เป็นสปอตนะครับ แล้วก็ราคาทองก็ขึ้นนะครับ อันนี้ ดูยกตัวอย่างคร่าวๆกันนะครับ นี่ก็ดูตัวถัดมานะครับ ก็มีการซื้อขายของ อา การเปลี่ยนแปลงการถือหลักทรัพย์ของ ผู้บริหารนะครับ ก็มี เค เค พี นะครับ ซี ซี อี ที นะครับ ก็ลำดับดังที่เห็นในภาพนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีจำนวนการซื้อขาย เยอะสุดก็จะเป็น เอฟ เอ็น เอส นะครับ โดยคุณวรสิทธิ์ นะครับ มีจำนวนหุ้น สี่ล้านหุ้นนะครับ จะเป็นการโอนหุ้นนะครับ รับโอนหุ้นไป รองลงมาก็จะเป็น คุณวรสิทธิ์เช่นกันนะ ก็รับโอนหุ้น ทั้งโอนหุ้นออกหุ้นนะครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวที่ มี อะไรเกี่ยวกับตลาดในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ เอฟ เอ็น เอส นะครับ แล้วก็ ตัวที่น่าจะติดตามต่อมาก็จะเป็นตัว โอ เอส พี นะครับ คุณนิติโอสานุเคราะห์นะครับ ก็เป็นการซื้อนะครับ หนึ่งล้าน ห้านะครับ หุ้นนะ โดยประมาณนะครับ ในราคาที่ สามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ บาทนะครับ นะฮะ นี่เราก็มาดู Technical Stock นะครับ ที่ทางโยต้าเลือกขึ้นมานะครับ ต้องขอบคุณข้อมูลจากโยต้าด้วยนะครับ ก็ให้ ซี จี เอส นะครับ แล้วก็ เอส ซี บี นะครับ ในความสนใจก็มี Centel นะครับ แล้วก็ ที เอ พี นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ แต่วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ก็คงซื้อขายกันเยอะแยะแล้วนะครับ สำหรับข้อมูล Technical Stock นะครับ Technical Stock ก็คือเป็นข้อมูลที่มีแนวโน้มที่ดีของหุ้นนะครับ ก็มาดูต่อที่ most active stock นะครับ ก็ ยนต้าก็แนะนำขึ้นมาเป็น Delta นะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ก็ดู Home ครับ แล้วก็ Noble แล้วก็ บี ดี เอ็ม เอส ล่าสุดตัวล่าสุดก็คือ เอ โอ ที นะครับ เป็น most active นะครับ นี่ก็มาดู most active signal stock future นะ ก็จะมี ซี เอช จี ที วี โอ นะครับ แล้วก็ เอส พี ซี จี นะครับ ก็จะให้เห็นว่ามีแนวโน้มกันอย่างไรนะครับ ท่านก็ลองดูแล้วก็วิเคราะห์ตามนะครับ เรามี block trade นะครับก็จะเป็นดังที่เห็นนะครับ ซึ่งในอนาคตจะพยายามทำให้เห็นชัดๆนะครับว่ารูปนั้นต้องมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็น block trade นะครับอันนี้ก็จะเป็น most active signal stock future นะ ก็มีภาพรวมดังที่เห็นนะครับ ดูย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ most active stock พวกนี้สามารถเป็นการถ้าเราเทรดก็เป็นการเทรดหุ้นที่ยังอยู่ในกระแสนะครับ ก็จะมีราคาเยอะนะครับ หุ้นที่อยู่ในกระแสนะอันนี้เทคนิคอลนะครับ ซี จี เอช เอส ซี พี นะครับ แล้วก็เซนเจลแล้วก็ทิปนะครับ นี่เราก็ ให้ท่านเห็น ข้อมูลนะครับ ว่าเราควรจะเล่นหุ้นตัวไหนดีนะครับ ก็แนะนำว่า วิเคราะห์พิจารณาเอาเองนะครับ จากข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับ นะก็ดูข้อมูลไว้นะครับ ตามเซตนะ ก่อนนี้วันศุกร์ก็น่าจะขึ้นเช้าตอนบ่ายติดลบนะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการลงทุนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ สวัสดีครับ
กรุณากดติดตามและกดถูกใจกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ